Good evening, good evening, good evening ทุกๆคน สวัสดีตอนกลางคืน นอนกันไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับก็พากันมากินเม็ดทานตะวันกันหน่อยนะคะ ทานตะวัน มากินเม็ดทานตะวันจ้า ลองรอบดึกจะมีลมข้างบนบินไปบินมามาหาเรามั่งไหมน้อ ลองไปดูสักพักหนึ่งนะคะ ใครยังไม่นอนก็มากินเม็ดทานตะวันนะจ๊ะ เม็ดทานตะวันคั่วมีประโยชน์นะคะ ใครนอนไม่หลับก็มาเด้อ มาช่วยกันกิน <laughs> ใครจะมาเนาะนี่ ใครมารับชมมาดูหน่อยจ้า มาลองแคะลองกินดูรอบดึกแล้วนอนบ่หลับเด้อพี่น้องเอ้ย ลองดูนะจ้าว่ามีใครมาบนบานข้างบนไหม15 นาทีขอให้ลมพัดลมเพมานะคะ <laughs> ลมพัดลมเพมาให้หน่อย อ๋อ ป้าตูสวัสดีจ้า ไม่ได้ไปหานานเลย สวัสดีครับป้าตูตื่นแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะคุณอัมพร ตื่นทำบุญตักบาตรเช้าแล้วคะเนี่ย ทำกับข้าวเสร็จหรือยังเนาะ อัมพรก็นอนไม่หลับเลยดึกแล้ว4 ทุ่มกว่าแล้ว ที่ไอซ์แลนด์ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ นอนดึกทุกวันเลย4-5 ทุ่ม นอนไม่หลับก็เลยมากินเม็ดแตง ทำเสร็จแล้วค่ะ โอ้ใกล้ยังนะป้าตู่ใกล้ยังเนาะใกล้ผ่านหรือยังคะ อัมพรผ่านแล้วเลยไลฟ์ ไลฟ์การมองเห็น ไลฟ์เก็บเหรียญ โอ้ยินดีด้วยจ้าผ่านแล้วเอ๊ะผ่านแล้วก็ไม่ค่อยเห็นไลฟ์ก็เลยไม่เจอประตูเลย ส่งไปเรียบร้อยแล้วล่ะคะ เก่งเก่งมากยินดีกับป้าตู่ด้วยป้าตู่ผ่านแล้ว ทีนี้ก็มานั่งเก็บเหรียญกันนะเนาะ ส่งผ่านทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะป้าตู่ อัมพรก็ผ่านยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย เก็บเหรียญยังไม่ได้100 เหรียญเลยเดือนนะเก็บเหรียญแล้วค่ะโอ้จ้าจ้า เก็บเหรียญเหมือนกันเลย ตอนนี้เก็บเหรียญยังไม่ได้เท่าไหร่เลย เลยต้องมาไลฟ์ลงคลิปมั่ง ไลฟ์มั่งไลฟ์ เผื่อการมองเห็นเมื่อมีใครเข้ามา เม็ดทานตะวันนะพี่ป้าตู่เนี่ยเม็ดทานตะวันดำ เขาอบมาแล้ว เขาอบมาแล้วจ้า ขอบคุณนะคะป้าตู่เก็บเหรียญเหมือนกันจ้าสู้ๆนะคะเก็บเหรียญเนี่ย เก็บ <laughs> เก็บเดือนหนึ่งต้องได้100 เหรียญ บางท่านก็มีคนมาโยนเหรียญให้ รวยไม่เลิกสวัสดีค่ะพี่อ้าย อรุณสวัสดิ์จ้าคุณน้ำพร อรุณสวัสดิ์จ้าอรุณสวัสดิ์ที่เช้าสวัสดีเช้าเช้าที่ไทยจ้า สวัสดีค่ะป้าตูให้กาแฟมาเลยนะคะพี่อ้าย พี่อ้ายให้กาแฟมานะจ้าเมื่อกี้ นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ มากินเม็ดทานตะวันที่ไอซ์แลนด์กันบ้างนะ เลิฟซี ขอบคุณนะคะพี่อ้ายขอบคุณมากเลยจ้าที่มาให้กำลังใจนะคะ พี่อ้ายดีจ้า กับป้าตู่นะคะ กินเม็ดทานตะวันนะคะ เม็ดทานตะวัน เม็ดทานตะวันที่อบแล้ว อันนี้ก็สงสัยส่งมาจากประเทศอะไรไม่รู้ เราไปซื้อที่ช็อป <laughs> ที่เขา ขาย ถ้ากินได้ดีนะคะ เม็ดแตง เม็ดทานตะวัน กินพวกถั่วพวก สำหรับถ้าคนลดอาหาร กินพวกนี้ ป้าตู่ก็ตื่นแต่เช้าทำบุญตักบาตร ใส่บาตร ทำกับข้าวแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อตอนป้าตู่เก็บเหรียญ ผักนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เห็น ลงคลิปอย่างเดียวหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจะไปดูคลิปให้นะคะ ไปดูติดตาม YouTube ป้ายใหม่ YouTube ป้ายใหม่นะคะ ป้าตู่ได้ แสดงว่าได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแน่เลยนี่ ป้าตู่เมื่ออ้าย อาบน้ำกินยาเสร็จ ง่วง นอนกว่า หลับเฉยไม่ได้เข้าไปไลฟ์ขอโทษด้วยนะคะ จากพี่อ้ายนะคะ ตู่จะไลฟ์ ช่วงไหนคะช่วงตี 5นี่เลยใช่ไหมคะป้าตู่ ช่วงตี 5นี่ไหมเนี่ยจะถึงเนี่ยตี 4ตี 5เนี่ยนี่มันตี 3แล้วเนี่ย โอ้ตี 4แล้วเนาะ ตี 4ตี 5แล้วใช่ไหมคะนี่ที่ไทยอ่ะพี่อ้าย ใช่ไหมตี 5ยังอย่าตี 5มัน ที่นี่มัน5 ทุ่มเนาะตี 5นี่เพิ่ง4 ทุ่ม ตี 4 ครึ่งกว่าเนาะตี 4 ครึ่งมั้งที่ไทยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่อ้ายขอบคุณพี่ป้าตู่นะคะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะมากินเม็ด ทานตะวัน รอบดึกนั่งดูทีวี <laughs> คอมเมนต์มาจ้า ลมปราณไม่มี มีแต่เพื่อนเรานี่แหละ เพื่อนเราแหละมาให้กำลังใจ ลมพัดลมเพ มามีมาเลย ไม่เป็นไรจ้ะพี่อ้าย พักผ่อนเยอะนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆและรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่อ้าย แต่พี่อ้ายไลฟ์ช่วงบ่าย 2 โมงอะไปทันอยู่บ่าย 2 โมง พอเราตื่นแล้ว บ่าย 2 โมงที่นี่ก็6 โมง 6 โมงที่ไอซ์แลนด์ นอนไปตื่น นอนหลับไปตื่น <laughs> นอนหลับไปตื่นค่อยเจอกับพี่อ้าย เวลาห่างกันประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ จากประเทศไอซ์แลนด์ไปไทย 7 ชั่วโมงกว่า เมื่อก่อนตอนเก็บหลักกิโลน่ะเจอป้าตู่ทุกวันทุกวันตอนเช้าๆ ตี 4 ตี 5 ป้าตู่ขึ้น ไลฟ์ 4 โมงเย็นแล้ว อ๋อ เปลี่ยนแล้ว อ๋อ ไลฟ์ 4 โมงเย็นแต่บอกแต่ตี 5ไม่เจอป้าตู่เนาะ เพราะว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงกลางคืนไม่เห็นขึ้นไลฟ์ป้าตู่เนาะ ไปเปลี่ยนไลฟ์ตรงช่วง 4 โมงเย็นเนาะ ไม่เจอกัน บางทีก็ขึ้น StreamYard กับเพื่อนก็ไม่ได้วิ่งเลย ช่วยเพื่อนให้ผ่านก่อน เพื่อนอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศส <laughs> เขากำลังเก็บหลักกิโล อ๋อ รับทราบ จ้าจ้า ป้าตู่ขึ้น 4 โมงเย็นนะพี่อ้าย เราไม่เจอเนาะ ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอป้าตู่ เปลี่ยนเวลาขึ้นนี่เอง เราก็เลยไม่เห็นกัน ช่วงนี้เพื่อนๆที่ไทยเขาก็ผ่านกันเยอะเนาะ ผ่านกันหลายช่องเลยนะ ก็ที่ทำมาเดียวกัน สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีจ้า คุณย่าพาดูจ้า พอเปลี่ยนเวลาไลฟ์แล้วก็ไม่เจอกันกับป้าตู่แล้วนะ บางทีก็ไม่ได้ไปช่วง 4 โมงกับไปช่วงกลางคืนให้คุณย่า คุณย่าป้าตู่ผ่านเลยนะคุณย่า ใส่กุญแจให้คุณย่านะ คุณย่าใกล้ยังเนาะคุณย่า คุณย่าพาดูใกล้ยังเนาะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ผ่านแล้วก็สบายหน่อย ไม่ค่อยได้ไลฟ์เยอะ พักนี้ก็วิ่งช่วยเพื่อน จอดฟังอยู่นะคะ ป้าตู่ก็สวัสดีจ้า คุณย่าพาดู เดี๋ยว2 นาทีก็ลงแล้วนะคะ ไลฟ์แค่ 15 ไลฟ์แค่มองเห็น ได้ให้พี่ยูได้รับทราบ <laughs> ว่าเราขึ้นไลฟ์ สามค่ะ จอดจอดนะคะ ขอบคุณมากจ้า คุณย่า ขอบคุณมากมากนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ มากินเม็ดทานตะวันนะคะ รอบดึกแล้วก็ไม่นอนกันนะคะ ทางนี้ <laughs> ทางนี้ก็ไม่นอน เดี๋ยวขอลงไลฟ์แล้วนะคะ พี่อ้ายกับป้าตู่ คุณย่า 1 นาทีอัมพรขอลงไลฟ์แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่นานจ้า บ๊ายบายจ้า พี่อ้าย ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะป้าตู่ พี่อ้าย ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณคุณย่านะคะ มากินเม็ดทานตะวันกันนะคะทุกคน เราก็นอนดึกนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยต้องกิน เพื่อสุขภาพนะคะ เม็ดทานตะวันกินเพื่อสุขภาพนะคะ คนที่ว่าเป็นความดันหรืออะไรเนี่ยกิน มีวิตามินนะคะ เม็ดทานตะวัน พวกการที่ลดไขมันนะคะ ขอให้อัมพรนอนหลับฝันดีจ้า เจอกันตอนบ่ายๆ นะคะพี่อ้าย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า ยกมือบ๊ายบายได้เลยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ คุณย่า บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ตอนบ่ายๆ ที่ไทยจ้า เดี๋ยวอัมพรนอนหลับฝันดีนะคะทุกคน เดี๋ยวสวัสดีตอนเช้าๆ ที่ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ป้าตู่ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คุณย่า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย